สวัสดีแฟนบอลทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกท่าน กลับมาพบกับสรุปข่าวประจำวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับทีมรักของคุณอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้เริ่มต้นข่าวแรก เป็นควันหลงหลังเกมเปิดบ้านแพ้เชลซี หนึ่ง ประตูต่อสอง ศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือชาวสเปนิชของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาเปิดเผยหลังเกมที่ทีมเปิดถิ่นเอติฮัดสเตเดียมแพ้กับเชลซี หนึ่ง ประตูต่อสอง ชี้ผิดหวังกับความพ่ายแพ้แต่ทีมต้อง move on ให้ได้โดยเร็วที่สุด โดยทั่วไปเราเล่นกันได้ดีแล้ว เราเสียใจเพราะว่าเราแพ้ เราต้องการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อคืน ฟุตบอลมันคาดเดาไม่ได้และตอนนี้เราต้องโฟกัสกับเกมนิวคาสเซิล ประตูแรกที่เราเสียนั้น เราบล็อกลูกยิงได้ไม่ดีพอ ส่วนลูกที่สองที่เราเสียนั้น เราไม่ได้ป้องกันบริเวณจุดโทษ มันมีหลายสิ่งเกิดขึ้น แต่โดยทั่วไปมันเป็นเกมที่ดีในการเจอกับทีมระดับท็อปของตาราง ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช่วงครึ่งเวลาหลัง หลายๆสิ่งเกิดขึ้น เราไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าหากเราทำได้สองประตูต่อศูนย์ก่อนจบครึ่งแรก มันจะแตกต่างเอามากๆ เราเจอกับความยากลำบากในครึ่งหลัง แต่เมื่อกุโดกันกับโฟเดนลงไป เราก็ดีขึ้น แต่เชลซีก็กลับทำประตูได้ ตอนนี้เรามีเวลาว่าง หก วัน มากกว่าที่เคยในฤดูกาลนี้ เราจะพักและจากนั้นจะเตรียมตัวสำหรับเกมกับนิวคาสเซิล และเรื่องราวต่อมาที่น่าสนใจประจำวันนี้ สเตอร์ลิ่งชี้เรือได้บทเรียนราคาแพงหลังปิดเกมไม่ลงทำให้เชลซีคัมแบ็กกลับมาได้ โดยราฮีมสเตอร์ลิงปีกตัวเก่งของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาเปิดเผยว่าการพลาดโอกาสปิดเกมหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งเราทำมันไม่ได้ มันเป็นบทเรียนราคาแพงที่เราต้องเรียนรู้ หลังเชลซีฮึดแซงยิงสองประตูรวดในช่วงครึ่งเวลาหลัง ใช่ มันยากที่จะยอมรับมัน เรามีโอกาสที่จะปิดเกมนี้ได้และเราทำมันไม่ได้ เราจึงถูกลงโทษ มันก็ง่ายๆ แบบนี้นั่นแหละ มันดีที่เราทำประตูได้ และผมคิดว่ามันเป็นวันที่เราจะคว้าแชมป์ได้ เรามีโอกาสที่จะปิดเกมนี้ แต่เราทำไม่ได้ ซึ่งการเจอกับเชลซีนั้น พวกเขาจะลงโทษคุณอย่างแน่นอน และนอกจากนี้ สเตอร์ลิงยังคิดว่าในจังหวะที่เขาถูกเคิร์ตซูมาทำฟาวล์ในเขตโทษนั้น ควรจะเป็นจุดโทษแน่นอน สำหรับผม ผมยิงบอลออกไปไม่ได้เพราะซูมายื่นเข่าของเขามาด้านหลังแฮมสตริงของผม และไม่รู้ว่าทำไมมันถึงไม่ถูกเช็คอย่างละเอียดอีกครั้งโดย วี เอ อาร์ กรรมการบอกกับผมว่ามันมีการเช็ค วี เอ อาร์ แล้วและมันไม่เป็นจุดโทษ สำหรับผมนั้นมันแน่นอนเลยว่าลูกนี้มันฟาวล์แน่ๆผมคิดว่า วี เอ อาร์ จะช่วยเราแต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น และเรื่องราวสุดท้ายที่น่าสนใจประจำวันนี้ กุนอาเกโรออกมาขอโทษหลังตัดสินใจพลาดในการยิงจุดโทษเมื่อคืนที่ผ่านมา หลังเกมพรีเมียร์ลีกนัดสำคัญเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งทีมเรือใบสีฟ้ามีโอกาสปิดเกมและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เมื่อคืนนี้เลยหลังได้จุดโทษและมีโอกาสขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์ก่อนจบครึ่งเวลาแรก แต่เซคิโอกุนอาเกโรหัวหอกของทีมกลับยิงแบบปาเนนกาทำให้ถูกเอดูอาร์เมนดี้เซฟเอาไว้ได้นั้น โดยเป๊ปได้พูดถึงจังหวะดังกล่าวหลังจบเกมว่าถ้ากุนอาเกโรยิงเข้าไปนั้นคุณก็จะบอกว่าเขานั้นเจ๋งเอามากๆผมพูดกับผู้เล่นว่าคุณต้องตัดสินใจเพียงอย่างเดียวว่าจะยิงจุดโทษไปแบบปาเนกา ยิงทางขวาหรือยิงทางซ้าย เขาคือคนที่เซนซิทีฟ ตอนเขายิงนั้นเขามั่นใจ แต่ถ้ามันพลาดมันก็คือพลาด ทุกๆคนนั้นผิดหวังแต่คุณก็รู้นี่ว่าคนแรกที่จะผิดหวังก็คือกุนอาเกโร เราจะไม่พูดถึงสิ่งที่กุนได้ทำเอาไว้ทั้งหมดตลอดการค้าแข้งที่นี่ เขาตัดสินใจยิงแบบนั้นและไม่มีใครคาดหวังว่ามันจะพลาด และล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดเผยผ่าน Twitter ของตัวเองแล้วว่า ผมอยากจะขอโทษต่อเพื่อนร่วมทีม สตาฟของทีมและแฟนบอลสำหรับการพลาดจุดโทษ มันเป็นการตัดสินใจที่แย่ของผมและผมจะยอมรับผิดไว้ทั้งหมด และนี่คือสรุปข่าวของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่น่าสนใจทั้งหมดประจำวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ